ถ้าพูดถึงความวายป่วง ความบ้าคลั่ง และระเบิดตูมตาม จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Jinx แล้วรอยสักของเธอมันมีอะไรที่ซ่อนอยู่บ้าง และทำไมตัวละครอย่าง Jinx ถึงอยู่ในเกม LOL หรือ Golden Spatula ได้อย่างลงตัวขนาดนี้ Jinx ไม่ได้มีจุดเด่นแค่ความบ้าคลั่งเท่านั้น แต่รอยสักของเธอมันสื่อถึงความกบฏ ความอิสระ และพลังทำลายล้างที่พร้อมจะระเบิดออกมาได้ทุกเมื่อ รอยสักของเธอจะดูโฉบเฉี่ยว สีจัดจ้าน เหมือนภาพวาดที่เคลื่อนไหวได้ บ่งบอกถึงจิตวิญญาณที่ไม่ยอมอยู่ในกรอบของเธอ แล้วรู้ไหม Jinx ไม่ได้เป็นแค่ carry ใน LOL เท่านั้น แต่ใน Golden Spatula เอง เธอก็คือผู้สร้างปรากฏการณ์ในสนามรบที่ไม่ว่าจะอยู่ในเซตไหน การปรากฏตัวของเธอก็พร้อมระเบิดพลังและเปลี่ยนเกมได้ตลอดเวลา นี่คือสัญลักษณ์แห่งความคงกระพันและการทิ้งร่องรอยไว้ในทุกสนามรบของ Golden Spatula เพราะไม่ว่าเกมจะดำเนินไปทางไหน เธอก็ยังคงเป็น Jinx ที่บ้าคลั่ง และทิ้งร่องรอยแห่งความวายป่วงไว้เสมอ แล้วคุณชอบ Jinx ที่ตรงไหน หรืออยากสักรอยสักแบบ Jinx ไหม ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย